ผลงานทรัพย์สินทางปัญญาเรื่อง อาหาร Puree พร้อมรับประทาน ศูนย์วิจัยกสิกรไทย มีรายงานว่า ในปี 2567 ประเทศไทยจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ คือมีประชากรอายุมากกว่า 65 ปี คิดเป็น 14% ของประชากรทั้งหมด นั่นหมายความว่าจำเป็นต้องมีอาหารที่ออกแบบมาเฉพาะกับผู้สูงอายุ คือให้คุณค่าทางโภชนาการที่จำเป็น และมีเนื้อสัมผัสที่เนียนนุ่ม เคี้ยวและกลืนง่าย นักวิจัยมหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้คิดค้น อาหาร Puree พร้อมรับประทาน ที่อุดมไปด้วยสารอาหารและคุณประโยชน์ อาหารที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ แล้วยังเหมาะกับผู้ที่มีปัญหาเคี้ยวและกลืน และผู้ป่วยพักฟื้น จุดเด่นของ Nutrise อาหาร Puree พร้อมรับประทาน คือ สารอาหารครบถ้วน ทานน้อยแต่ได้ครบ ออกแบบรสชาติช่วยให้เจริญอาหาร รับประทานง่ายแค่เพียงอุ่นร้อน Nutrise อาหาร Puree พร้อมรับประทาน อาหารนุ่มรสละมุนสำหรับคุณคนพิเศษ หากท่านต้องการขอทราบข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ทรัพย์สินทางปัญญา มหาวิทยาลัยขอนแก่น ตามเบอร์โทรศัพท์ และเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ